สนับสนุนโดยคลินิกเต้านมโรงพยาบาลบางประกอบเก้าอินเตอร์เนชั่นแนล ไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มใยอาหารวิสตรา ดี ที เดลี่ไฟเบอร์
สวัสดีครับเจาะข่าวเด่นห้าโมงเย็นยี่สิบสี่นาทีรายการสดนะครับวันนี้คุยกันต่อเนื่องเรื่องของหลวงปู่เณรคำนะครับที่ต้องคุยกันต่อก็เพราะว่ามีบริษัทออกแบบดีไซน์ซึ่งก็ระบุว่ามีปัญหาเพราะว่า ไม่ได้รับการจ่ายเงินค่าออกแบบสิ่งที่เราเห็นข่าวและอาจจะเรียกว่าเป็น เณรคำเมกะโปรเจกต์เนี่ยนะฮะ ที่บอกอย่างนั้นก็เพราะว่ามีข้อมูลมีแบบที่ออกเอาไว้แล้วซึ่งทางบริษัทคุณชัยรัตน์ดอกไม้ทองเป็นเจ้าของบริษัท Integrate อ่า Vintage Integrate Design นะฮะสวัสดีครับคุณชัยรัตน์ฮะ
สวัสดีครับคุณสรยุทธครับ
คุณชัยรัตน์บอกก่อนหน้านี้กับเราว่า หลวงปู่เณรคำเนี่ยเป็นผู้ออกแนวความคิดทั้งหมด
ถูกต้องครับ
บนที่ดินของหลวงปู่เณรคำที่บ้านเกิด
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
พิบูลมังสาหารที่อุบลราชธานี
ถูกต้องครับ
แล้วก็จะอยู่ด้านหน้าของคฤหาสน์หรือบ้านที่ถูกสร้างเป็นบ้านครอบครัว
ใช่ครับ
คุณพ่อคุณแม่
ใช่ครับ
ของเณรคำเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ยืนยันข้อมูลตรงนั้น
ถูกต้องครับ
นะไปดูที่ดูทางตรงนั้นเรียบร้อย
อ๋อก็เอาลูกน้องไปสิบกว่าคนไป survey แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายทุกอย่าง
นะได้คุยกับหลวงปู่เณรคำเอง
ได้คุยตั้งแต่เริ่มแรก
นะฮะ
ครับ
หลวงปู่เณรคำเป็นผู้ออกแนวความคิดทั้งหมด
ถูกต้องครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นอาคารมูลนิธิ
ถูกต้องครับ
ซึ่งในอาคารเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวจะได้คุยกันต่อเอาคร่าวๆก่อนก็จะมีตั้งแต่ สถานที่ที่เป็นส่วน วี ไอ พี สำหรับเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวและเอาไว้ต้อนรับแขกผู้ใหญ่ระดับ วี ไอ พี แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของพ่อแม่กับญาติที่คนทั่วไปเข้าไม่ได้ มีทางเดินลับด้วย นะฮะด้านบนจะสร้างเป็นเรือนไทยซึ่งใครก็เข้าออกไม่ได้นอกจากคนใกล้ชิด มีอ่างจากุซซี่มีภัตตาคารส่วนตัว นะ อีกส่วนหนึ่งก็ยังจะเป็นสถานปฏิบัติธรรม เป็นไอเดียซึ่ง จะหรูหราอย่างไรเดี๋ยวจะได้คุยกันรวมถึงด้านหน้าจะเป็นห้างสรรพสินค้าด้วยนะฮะ จะสร้างอยู่ตรงข้ามกับอาคารมูลนิธิ แล้วก็จะใช้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเมื่อเสร็จจากการปฏิบัติธรรมของลูกศิษย์ ในนั้นตั้งใจจะขายสินค้านำเข้าจากต่างประเทศลักษณะเหมือนกับดิวตี้ฟรี
เป็นเป็นบางส่วนฮะ
นะ นะ ก็เหมือนกับเพื่อนตรงๆเหมือนจะไปซื้อกระเป๋าหลุยส์วิตตองอย่างนี้ได้เนี่ยนะ
ไม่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 ผมผมอาจจะไม่รู้เรื่องของสินค้าเท่าไหร่นะฮะแต่ลักษณะนั้น
อ่า ทีนี้ล่าสุดก่อนจะคุยกันเนี่ยนะฮะ เสี่ยก้าวหน้าซึ่งก็เป็นคนใกล้ชิดเคยมาออกรายการเราหนึ่งครั้งเราติดต่อไปนะฮะจะได้มาคุยพร้อมกันเนี่ย
ครับผม ครับ
เสี่ยก้าวหน้าบอกอย่างนี้ก่อนนะฮะบอกว่าตอนที่ตนเองเข้ามาทำงานกับหลวงปู่เนี่ยเรื่องนี้ดำเนินการมาก่อนแล้ว
ครับเป็นปีแล้วครับ
นะฮะแต่เสี่ยก้าวหน้าบอกว่ามันยังไม่มีสัญญา หลังจากเข้ามาเจรจากันอันนี้เป็นกรณีที่มีผู้นำเสนอร่วมกับสถาปนิกของทางวัด เบื้องต้นจะมีค่าใช้จ่ายเฉพาะค่าออกแบบสามร้อยล้านเฉพาะค่าออกแบบหลวงปู่รู้เรื่องก็เลยระงับเอาไว้เพราะค่าออกแบบสูงไปกลัวจะถูกชาวบ้านครหาว่าแพงขนาดนี้
ไม่ใช่
ถ้าค่าออกแบบสักห้าสิบล้านเนี่ยค่อยมาคุยกัน
เอ่อขอขอทานโทษนะไม่ใช่ค่าออกแบบนะฮะ
อ่า
มันเป็นค่าก่อสร้าง
อ่า
ค่าก่อสร้างสามร้อยล้านค่าออกแบบนี่เป็นส่วนหนึ่งเป็นสัดส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์เทออกมา
อันนี้เสียก้าวหน้าว่า
อ๋อนั้นนั้นผมไม่ทราบเขาอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่า
แล้วก็บอกนะครับว่านี่ยังเป็นเพียงขั้นตอนของการเขียนแบบเพื่อ reference งานเท่านั้นเอง
อ๋อไม่ใช่ฮะเพราะว่าถ้าท่านท่านเณรคำไม่ไม่บอกเราเราก็คงไม่ทำเราก็คงไม่ยอมเสียควักเงินค่าใช้จ่ายไปไป
อืม
service อะไรเขาถึงขนาดนั้น
คือเสี่ยก้าวหน้าบอกนะฮะคือผมพยายามเชิญมาแต่เสี่ยก้าวหน้าบอกว่ามหาเถรสมาคมขอให้หยุดตอบโต้
ครับ
ก็เลยไม่มาแต่ชี้แจงเบื้องต้นว่าหนึ่งไม่เคยมีคำสัญญาสองก็คือเห็นว่ามันสูงเกินไปหลวงปู่ก็เลยชะลอไว้
ครับ
สามก็คือ ก็ก็จะมาเคลียร์หลังจากที่เรื่องต่างๆมันสงบก่อน
ได้ครับ
อ่ะผมก็ต้องถามก่อนเลยมีสัญญาไหม
มีครับแต่สัญญา สัญญาโดยที่ให้หลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ให้ทำกับ ผู้ เขาเรียก ผู้นับถือคนหนึ่งนะฮะที่เขาก็ทำงานร่วมกับหลวงปู่ด้วย
อ่า อืม
นะฮะโดยที่เอาหลวงปู่บอกให้เอาเงินเนี่ยส่วนเนี้ยผ่านเขา
ฮะ แปลว่าแปลว่าเป็นบุคคลคนหนึ่ง
เป็นบุคคลคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นตัวแทนหลวงปู่
ใช่
ทำสัญญากับบริษัทคุณ
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่
แล้วบุคคลคนนี้หรือสัญญานี้เอามาด้วยนะฮะแต่ผมไม่ต้องไม่ต้องเปิดดูเดี๋ยวจะดูกันข้างหลัง
ก็เอามาด้วยฮะ ครับ ครับ ครับ
มีอะไรอ้างอิงว่าเป็นหลวงปู่อ่ะ
ก็ เราก็จะมีในส่วนของเรื่องของแบบแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดว่าเสนองานภายนอกและภายในนะฮะมีมูลนิธิ
อืม
มูลนิธิหลวงปู่เณรคำจังหวัดอุบลราชธานี
อ่ามีมูลนิธิ
ครับ
สถานที่ที่ตั้ง
ที่ตั้งที่นี่แหละครับ
ก็เปลี่ยนที่ดินแปลงนี้
ที่ดินแปลงนี้นะฮะ
ออกแบบเพื่อที่ดินแปลงนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ยินว่าเป็นสัญญา
ครับ ครับ
เพียงแต่ไม่ได้เป็นคุณชัยรัตน์เซ็นกับหลวงปู่
ใช่ครับ
แต่เป็นคุณชัยรัตน์เซ็นกับคนคนหนึ่ง
ครับ
ที่เป็นตัวแทนหลวงปู่ถูกไหมฮะ
ครับถูกต้องครับ
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราดูกันทั้งหลัง
ครับได้ครับ
ยืนยันว่ามีสัญญาชัดเจน
มีครับ
แต่ท่านี้ก็ไม่ปฏิเสธเรื่องเกี่ยวกับกรณีออกแบบเขาเพียงแต่อ้างว่าเหมือนกับ คุณชัยรัตน์ไปเสนอขึ้นมาเบื้องต้นยังยังไม่ได้มีอะไรใหญ่โต
ไม่ไม่ไม่เชิงว่าเราจะบอกว่าเอ้ยเราไปเสนอถ้าเราไม่ได้รับคำสั่งจากหลวงปู่ผมคุย FaceTime กับหลวงปู่จากอเมริกา
อืม
นะฮะผมคุยรอบหนึ่งเนี่ยรอบแรกเลยเนี่ยก็คุยกับเขาว่าโอเคโอเคท่านจะรีบไปอเมริการีบทำงานหน่อยนะรีบไป survey เริ่มอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเรา
อืม ครับ
เราจ้างทีมงานเราบริษัทเราเนี่ยเราเราเสียเงิน ล้านกว่าบาท
อืม
สามสี่เดือนเนี่ย
ฮะ
นะฮะเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
อืม
เพื่อหลวงปู่ไปถึงถึงอเมริกาแล้วก็ส่งเมลไปคุย FaceTime กัน
หมายถึงว่าก็ส่งแบบคืบหน้า
ถูกต้อง
หลวงปู่ก็พิจารณาว่า
เอาโอ้สวยดีโยมโยมทำเลยนะ เสียดายที่ผมไม่ได้อัดไว้
เออ
นะฮะเพราะว่าผมนับถือศาสนาพุทธ
เออ
ผมมีเคารพในในในพระนะฮะ
หมายความว่าคุย FaceTime นี่ก็แปลว่ามันก็ต้องเห็นหน้าเห็นตา
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
คุณชัยรัตน์ก็เอาแบบเลย ผ่าน FaceTime ด้วย
ท่านมีในนี้อยู่แล้ว
อ๋อท่านมีแบบอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ
ท่านมีอยู่นี้แล้ว
โอ้แล้วก็คุยกัน
ก็คุยกันยังบอกแล้วสวยดีโยมทำเลยนะ
เออ
แต่พอผมขอขอค่ามัดจำในการที่ผมไม่ต้องไป survey
เออ
จ้างบริษัทนอกไป survey ให้ทำมาให้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสามสี่สถานที่ที่ท่านมีอยู่ในในศรีสะเกษกับอุบล
อืม
แต่ไม่ได้รับคำคำคำเอ่อหรือว่าจ่ายเงินมาให้เราเลย
ไม่ได้เลยแม้แต่บาทเดียวหรอ
ไม่ได้สักบาทเดียวไม่ได้เลย
ยังไม่ให้เลยไม่ได้เลย นะฮะตกลงค่าออกแบบเท่าไหร่
รวมๆแล้วผมมีงาน architect นะฮะงานออก
งานออกแบบภายนอก
ตกแต่งภายนอกภายใน
งานออกแบบภายใน
งานโครงสร้าง
งานโครงสร้าง
แล้วก็งานระบบ
ระบบก็พวกไฟฟ้าประปาวางระบบสาสานุสานุประการข้างใน
ฟ้าประปา ประมาณถ้าสามสามโปรเจกต์ที่ผมทำอยู่เนี่ยประมาณสักยี่ยี่สิบกว่าล้าน
ถ้าเป็นค่าออกแบบถ้าออกแบบสำเร็จ
ถ้าสำเร็จตามที่ตามที่
ก็หมายถึงว่าไอ้พวกนี้เนี่ยถ้าจะออกมาไอ้กรณียี่สิบกว่าล้านเนี่ยยี่สิบเก้าใช่ไหมฮะ
อายุยี่สิบเก้าฮะสามสามสถานที่
ถ้าออกมานี่หมายถึงต้องมีแปลนออกมาเลยนะฮะมีวัดละเอียดเป็นแปลนพิมพ์เขียวเรียบร้อยอันนั้นแหละสมบูรณ์
ทุกอย่าง ทุกอย่างทุกอย่าง ทุกอย่าง ทุกอย่างครับ
มีแปลนโครงภายนอกโครงภายใน
ครับ
มีระบบ
ครับ
ถูกไหมฮะแต่อันนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้น
ครับ ยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่านี่คือ conceptual ที่หลวงปู่อนุมัติ say yes ว่าโอเคยอมทำเลยนะสวยดีนี่คือคำ
ในในวงการ conceptual ที่เก็บตังค์แล้วใช่ไหม
เก็บตังค์นะฮะ ถ้าถ้าคุณบอกว่าถ้าจ้างผมทำเนี่ยคุณสรยุทธ์จ้างผมทำเนี่ย
อ่า
ผมขอเลยห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ห้าเปอร์เซ็นต์ในการการก่อสร้างทั้งหมด
ฮะ
ค่าประมาณการก่อสร้างทั้งหมดเราเราอยู่ในในวิชาชีพนี้สามสิบปีนะฮะ
อ่ะคนในวงการก็จะรู้นะฮะอ่ะอ่ะอันนี้พูดต่อไปเชิญฮะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการจ้างแล้ว
ใช่ใช่ ในสาม ถูกต้องครับ
เรียกว่าเป็นการจ้างออกแบบเบื้องต้นใช่ไหม
ถูกต้องครับ นี่เบื้องต้นฮะแล้วเรามี
อ่า
document document ก็ต้องเก็บเป็นเป็นงวดๆออกไป
อ่ะสรุปว่าไอ้ที่ทำไปแล้วเนี่ยคิดเป็นค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ถ้าเอาแบบปกติ
ก็ราวๆนี้สองล้านสามล้านเนี่ยครับ
ประมาณสองถึงสามล้าน
ครับ
แต่คุณชัยรัตน์ วันนี้ที่จะมาทวงเนี่ยพูดกันตรงๆนะฮะจะทวงเท่าไหร่
ไม่ทวงครับ
อ้าว
ไม่ทวงแต่ว่าที่เราเราเรารู้สึกว่าเราเป็นคนสุดท้ายที่ถือไพ่ใบนี้อยู่
อืม
นะฮะเพราะเราพยายามเรียนถามท่านท่านเอ่อเขาเรียกพระประกิตอะไรสักอย่างเนี่ย
พระใกล้ชิด
พระใกล้ชิดนั่นแหละ <laughs> แล้วก็เข้ามานั่งคุยนั่งแวดล้อมผมสี่ห้าคนขอโทษที่อนุญาตพูดถึงเสียการนะก็ ท่านก็มาด้วยเอาเอาคนนู้นคนนี้มาผมบอกว่าผมไม่ต้องการค่าเงินค่าแบบผมหรอกผมรู้ว่า
อ่า
ถ้าถ้าหลวงปู่อ้างนู่นอ้างนี่นี่ผมตามตั้งแต่อเมริกาตามทวงเงินตั้งแต่อเมริกาถ้าไม่ให้ ผมขอเงินที่ผมจ่ายไป กับทีมงานที่ผมไปกินนอนอยู่ที่นั่นไปทำงานอยู่ที่นั่นเป็นเดือน
อืม
โครงสร้างสถาปัตย์ต้องไปดูแลให้ site survey ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามี
ก็คือ
ทำให้กับเขา
ค่าจ้างเราเนี่ยไม่เอาแต่ขอค่าจ้างที่เราไปจ้างคน ไปทำงานให้ซึ่งต้องทำงานไปแล้ว
ทำงานไปแล้ว
รวมประมาณทั้งหมดประมาณหกแสน
หกแสน
ถูกไหมฮะ
ครับ
ไอ้ที่ทวงครั้งล่าสุดไปคุยกันเมื่อไหร่
เอ่อเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วก็ทวงไป
เดือนที่แล้ว
ครับ
คุยผ่านเสี่ยก้าวหน้าผ่านพระใกล้ชิดหรือผ่าน
ครับ ผ่านเสียข้างหน้าฮะก็ท่านก็บอกว่าเออก็ก็รอหลวงปู่แล้วกันเพราะว่าเราก็ผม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 ไม่ทราบหรอกนะฮะว่าหลวงปู่จะกลับไม่กลับแต่ว่าหาวิธีทางไงก็ได้ นะฮะทุกคนต้องใช้เงิน
เออ
อันนี้ต้องเรียนสยุทธตรงๆนะครับ
อ่า ฮะเพราะฉะนั้นนี่คือที่มาที่ไป
ใช่
ก็คือถ้าจ้างงานจริงๆค่าจ้างเนี่ยประมาณสองล้านกว่าแต่ว่าวันนี้ขอแค่สิ่งที่ไปจ้างคนต่อ
ครับ
ที่ไป site survey อะไรต่างๆเพราะว่าบริเวณแปลงที่ดินมันก็ต้องไปสำรวจตรวจสอบถูกไหม
ครับครับ
รวมแล้วประมาณหกแสนเอาไว้อย่างนั้นนะฮะค้างกันอยู่ตรงนี้
ครับ
ทีนี้ผมก็ต้องถามตรงๆแต่ว่าพระมาจ้างออกแบบแล้วโอ้โห นี่ฮะท่านผู้ชมคือบางคนไม่รู้นะอาคารอาคารสถานที่ราชการใหญ่โตเลยนะฮะ อ่ะดูฮะ ดูเผินๆเหมือนอาคารบางอาคารปัจจุบันในกรุงเทพเลยซ้ำไป นะฮะ แล้วบอกเป็นอาคารมูลนิธิแล้วข้างในมีจากุซซี่
ครับ
มีทางเดินลับ
ครับ
มีห้องภัตตาหารส่วนตัว
ครับ
มีห้องรับรองหรูหรา ด้านตรงกันข้ามมีสถานปฏิบัติธรรมแต่ทางเข้ามันหรูหราเหลือเกิน
ครับ
แล้วยังมีห้างอีก
ครับ
ห้างสรรพสินค้าสายขายสินค้านำเข้าจากต่างประเทศพวกแบรนด์เนมอีก
ครับ
แล้วอยู่ในอำเภอพิบูลมังสาหาร
ครับผม
ซึ่ง มันไม่ได้เป็นจุด ของจุดท่องเที่ยวปัจจุบัน
ถูกต้องฮะถูกต้อง
นะแล้วก็ อยู่หน้าบ้านของอ่าหลวงปู่ครอบครัวหลวงปู่ปัจจุบัน
ถูกต้อง
คุณเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยคุณรับออกแบบได้ไงอ้าวผมถามแรงๆเนี่ย
เอ่อถ้าเรียนตรงๆนะฮะ
อืม
ผม มืออาชีพ
อืม
นะฮะ ลูกค้า จะว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่
อืม
ถ้าเรามืออาชีพ
ครับ
เราต้องรับทำ
อืม
นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นความลับ
อืม
นะฮะแต่เราเนี่ยทำงานมาแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเราตามตามจนท้อ
อืม
ขอแค่นี้คุณให้เราไม่ได้
อืม